สวัสดีครับ สวัสดีจากร้านหมานเจริญเชียงกงด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาเดินดูรถเนาะ ว่ามีอะไรบ้างว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับสำหรับรถที่เข้ามาใหม่หรือว่ารถเก่าๆที่เคยเห็นผ่านๆมาใน ทุกๆคลิปเนาะเดี๋ยวผมพาเดินดูเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะครับผม อ่ะอันนี้เป็น นี่ เจ อาร์ Yamaha เจ อาร์ ส่วนมาก เจ อาร์ นี่เขาก็จะแยกอะไรส่วนมากก็จะเป็นแฮนด์เนาะ เอ๊ะไปกันต่อนะครับผมอันนี้จะไป พวก อะไรนะ นูโว อินิแกนหรือจะเป็นพวก เอ็กซ์ วัน นะครับผมนี่นะตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะเป็นพวกไอคอนฟีโน่ พวกมีโอเนี่ยพวกฟีโน่มีโอพวกนี้ก็แยกอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับผมสำหรับพวกนี่มีโอ มีโอตัวแรกนะ ไปกันต่อนะครับพวกฟีโน่เนาะนี่ผมพาเดินดูเรื่อยๆเลยนะ สำหรับพวกข้างในนะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูอีกทีนะครับผม นี่ เจ อาร์ นี่ที่เห็นเห็นก็จะมีพวก พวกอะไรพวกสายพานเนาะพวกอะไรพวกสายพานเยอะเยอะพวกคลิก พวกนี่พวกมีโอฟิโนพวกคลิกพวกนี้เนาะส่วนมากจะเยอะ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมรถเก่าๆเนาะรถยุคเก่าๆนี่ พวก C พวกพวก Y พวก C พวกนี้นะสำหรับคนที่ชอบนะ ลองมาหาจัดกันได้นะผมพวกสายรถเก่านะเยอะนะพี่นะนี่ ถ้าหากพี่เห็นคันไหนอยากถามราคาหรืออยากถามอะไรก็ลองทักเข้ามาในเพจ Facebook ร้านหมานเจริญเชียงกงได้เลยครับผมเดี๋ยวเขาจะมีแอดมินคอยตอบนะครับนี่ สำหรับพวกสายรถเก่าเนาะ นี่สปีด คลิกร้อยยี่ห้าหรือว่าจะเป็นพวกไบโอพวกพวกไอ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันเยอะนะ <laughs> ไปกันต่อพวกเบล นี่จะเป็นพวก ไอเมดร้อยพวก อาร์ ซี อะไรพวกนี้นะผม ผมพาเดินดูเรื่อยๆเลยนะพี่นะ เดี๋ยววันนี้รถอันนี้ก็มีนะพี่นะรถสามล้อสามล้ออะไรอ่ะ สามล้อไฟฟ้าเนาะ หรือพวกสกูตเตอร์นะสกูตเตอร์สกูตเตอร์นี่คนก็เล่นเยอะนะพี่นะพวกเมด ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Honda B เนี่ยอันนี้จะเป็นบีดหมดเลยนะพี่จอดอยู่นี่ ฝั่งนี้จะเป็นนี่ฝั่งพวกนี้จะเป็น Honda เอ็น เอส อาร์ เนาะนี่ สำหรับพี่เห็นคันไหนแล้วถูกใจลองพอคลิปและแคปภาพมาถามในร้านหมานเจริญเชียงกงได้เลยครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะพี่นะหมานเจริญเชียงกง เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเลยนะผู้ติดตาม แสนบวกๆนะพี่นะ ผมพาเดินดูนะพี่ถ้าเกิดพี่อยากอยากดูคันไหนเป็นพิเศษอยากดูคันไหนเจาะจงเป็นพิเศษพี่ลองพอสคลิปแล้ว แคปภาพหน้าจอเข้ามาถามนะอย่างที่ผมบอกในเพจร้านหมานเจริญเชียงกงนะครับผมสำหรับใครที่ อยากเข้ามาหน้าร้านนะพี่นะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคอยู่อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนนะพี่นะ อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านแล้วก็มีหน้าร้านขอต้อนรับเปิดทุกวันนะพี่นะย้ำนะว่าเปิดทุกวันเนาะสำหรับคนที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านนะครับผมเดี๋ยวผมก็พาเดินดูเรื่อยๆเลยนะครับผม Honda Sonic Sonic นี้ก็มีอยู่หลายคันเหมือนกันมีเล่มมีทะเบียนหรือว่าไม่มีก็มีเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เนาะ เทน่าเทน่าสวยๆนี่ก็มีนะครับผมนี่ นี่ผมพาเดินดูเรื่อยๆเลย Sprinter นี่สำหรับใครที่ชอบนะ สาย Sprinter Sprinter มีเล่มนะครับผมมีเล่มมีทะเบียนเนาะ ผมพาเดินดูต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกรถที่พี่เห็นแบบ เกือบทุกๆคลิปแล้วเนาะพวกโครงวิบากสำหรับสายปั้นอยากได้โครงวิบากไปปั้นเนาะ ผมพาเดินดูเรื่อยๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนตรงนู้นกันดีกว่าพี่ไปข้างหน้านู้นหนูหนูข้างหน้านู้นเนาะ มา แล้วก็จะเป็นโซนข้างหน้านะครับผม สำหรับที่พี่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ ขายทุกคันนะพี่นะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านนี่ก็แบบมาวันเดียวรับรถได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านนะไม่ถึงชั่วโมงนะพี่นะก็จะมีออกใบซื้อขายแล้วก็จะมีแบบอันนี้ให้นะครับผมสำหรับนี่ ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ สามร้อยนะครับผม นี่อันนี้จะเป็นพวก ซี บี อาร์ สามร้อยแต่พวกนี้จะเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีเล่มมาทะเบียน แล้วก็มี ชุดโอนด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เครื่องอยากได้โครงหรือว่าอยากได้โครงแข็งหรือว่าอยากได้ยกคันนะครับแล้วก็มีพร้อม เสิร์ฟให้ท่านตลอดเวลานะครับผมสำหรับขอแค่ทักเข้ามานะครับผมนี่เป็นมิโอเก่า มิโอคันนี้ก็จะมีเล่มมีทะเบียนนะครับผม มิโอตัวแรก สำหรับใครที่อยากได้เนาะลองทักเข้ามาถามเพจได้เลย Honda Dash นี่เป็น ซี บี อาร์ ตัวเก่าตัวคาบูหรือจะเป็นพวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ นั่นก็มีนะครับผม เว็บร้อย พวก เอ็กซ์ วัน พวกเว็บร้อยหรือว่าจะเป็น คาวาซากิ ไมโครไมโครนี่ก็มี น่าจะเห็นหลายคลิปแล้วล่ะพี่พวกไมโครเนาะ พวกไมโครนี่ก็เยอะ สามสี่คัน พาเดินดูนี่ดีกว่า มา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  มาดู อ่ะ นี่นะพี่นะอันนี้จะเป็นพวก ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ สามร้อยนะครับผมจะเป็นพวก ซี บี อาร์ ของ รถประมูลนะพี่นะอันนี้เป็นรถประมูลนะครับ ซี บี อาร์ สามร้อย สำหรับใครที่อยากได้ยกคันลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้เลยครับพี่ไม่ราคาไม่แพงนะพี่นะราคาไม่แพง เพราะจะถูกกว่าเจ้าอื่นอยู่นะ สำหรับใครที่อยากได้ยกคันหรืออยากได้เครื่องหรืออยากได้อะไรลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้เลยครับ เยอะเยอะเยอะ อันนี้ยังไม่รวมข้างหลังอีกนะพี่ข้างหลังนู้นนู่น อันนี้แค่ ส่วนหนึ่งนะครับผมเขามาจอดนี่เนาะ อืม ไปไปกันต่อ นี่ผมพาเดินดูรถฝั่งนี้บ้างนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ คันไหนอยากดูคันไหนเป็นพิเศษแล้วลองพอดคลิปเราทักกันมาถามเหมือนเดิมนะครับผมแฟนเพจ Facebook เหมือนเดิมนะครับ เออย้ำอีกรอบนะพี่นะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านนะทัก ทักถามแอดมินเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวให้เขาส่งหมุดให้ก็ได้หรือว่าพี่จะ ไอพิมพ์เข้าไปใน Google เลยก็ได้ว่าร้านหมานเจริญเจียงกงสาขาสองมันจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคนะพี่นะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปกันต่อนี่ Honda Smile นี่ผมพาเดินดูเรื่อยๆนะครับผม ก็จะไม่มีอะไรมากเลยพี่รถพวกนี้ก็ ส่วนมากพี่ก็จะได้เห็นในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะครับผม นะ รถไฟฟ้าว่ารถสกูตเตอร์ไฟฟงไฟฟ้าที่อยากได้ไปทำใหม่ก็มีนะครับผม พวกดรีมดรีมร้อยดรีมร้อยยี่ห้าอยู่ก็อยู่นี่ก็มีนะครับผมพวกเวฟ เอ็กนะพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้า อันนี้เป็นพวกรถติดนะครับผมคันนี้ก็ติดนะ ซี บี สามร้อย ซี บี สาม คันนี้ก็ติดขี่ได้ปกตินะครับ เดมอนนะ เดมอนมีมีเล่มมีทะเบียนนะ เดมอนคันนี้ติดขี่ได้ปกตินะครับผม นี่โซดงโซนิก ใช่หรอ นี่นะครับผม อ่ะ มันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับอัปเดต ร้านในครั้งนี้เนาะก็ขอกราบสวัสดีครับเออสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือกดไลค์หรือกด Subscribe ก็ฝากกดให้พวกผมกันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปให้พวกพี่ดูกันเนาะว่ามีรถอะไรใหม่ๆมั่งมีอะไรใหม่ๆมั่งเข้ามาใหม่ๆมั่งหรือว่าอยากพี่ให้อยากให้ผมผม ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้นะ โอเคครับสวัสดีครับ